นี่เรามาช้าเนี่ย
วัวบอกแล้วว่าอย่ามาช้า
เอาทำไมอ่ะ เป็นไง
แล้วตรงนี้ร้อน
ร้อนมากเลยเหรอ ไหน
พ่อนั่งนู้นไป นั่งนู้นพ่อลองนั่งดูดิได้
เจ็บ
มันตอนเด็กๆที่นั่งได้อะ พ่ออยากเล่นตรงนู้นอ่ะ
เดินเลย เดินดีๆ หันลองชนเสา
อะไรนะ
ชนเสาคือตูด
พ่อคือกูเต่ามันคืออะไร
ระวังชน เอาไปดมมาดูนี่มาดู
เมือง
มาดมดูดอกไม้เนี่ย
ฮะ อะไร
คนบ้าเนี่ยหนูไม่เห็นเหรอคน
ฮะ คุณตา
มันเด็กเดี๋ยวเขาเมาเหล้า นี้ดอกไม้จะ
โอ้สวยมาก อุ้ยพ่อนี่ใหญ่เกินอ่ะ
ไหน
เนี่ย
อะดอกอะไรเนี่ย
อันใหญ่มาก อันนี้ตัวเล็กมากอุ้ยพ่อจะอันเดาอ่ะ อันสะเดาเซอร์พ่อข้างบนก็มีองุ่นลูกพ่อตรงนี้ลูกใหญ่อ่ะเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไร
ทางนู้นนี่
ไหน
มากถึงว่า เต็มเลยค่ะ นะฮะ
ไปพูดดิพอจะร้อนมากเลยร้อนไม่ได้
ไป ฮะ
ร้อนไม่ได้
เนี่ย
ทำไมอ่ะ
พระมันนอนอยู่เนี่ย
พระนอน
พระมันนอนอยู่เนี่ยพระนอนอยู่เนี่ย
ไหนคะ
เนี่ยอยู่ข้างในสุด อันนี้โต๊ะพระนะ
โอเค ไหนใช่เหรอ เราก็นั่งได้เรามาพักผ่อน
เดี๋ยวพระได้ยินเราว่ามานั่งโต๊ะพระเขาอะ เดี๋ยวเขาได้ยินมา ถึงข้างนอกเลยนะ
เหรอ
บ้านพระมันอยู่มันก็เลยเข้าไปนอนมัน ก็เลยเข้าไปนอนของเขาไงเขาอันนี้โต๊ะของเขา
ใช่เหรอโต๊ะใคร
เอาไว้กินข้าวโต๊ะกลางวันไงเขาออกมาด่าถ้าเรานั่งโต๊ะเขาอะโต๊ะเราอยู่นู่นน่ะ
นี่เธอใครจะด่า
ตรง บ้านตรง
ไหน
นั้นไงที่เราไปเล่นเมื่อวานน่ะ
อ๋อนั่นคน
นี้บ้านพักของเขา เขาก็เลยมานอนบ้าน เว้ยน้ำนั้นอันนั้นนะอันนั้นน้ำพานะ ห้ามไปกินของเขาด้วย
โอเค ด้วย
<coughs> แล้วอย่ากินนะอย่ามันอันตรายพาเขาใส่พริกอยู่
ด้วย
ฮะ
พระได้ยินหรือเปล่า
พระเขานอนอยู่เนี่ย ห้ามออกมา แล้วอย่าลืมนะ เดี๋ยวพระได้ยินตด เดี๋ยวพระได้ยินตดหรอก
อะไรนะ
ตดพ่ออะ
ใครโตด
พระเหม็นตดนะ พระไม่ได้เหม็นขี้เหม็นตดคนนั่นแหละกดข้างล่าง
มันกดได้ที่ไหนนะ
พ่ออยากกวาดอะอยากกวาดอันเนี้ย
ไม่ค่ะ ไม่ไปพ่อไม่ไป พ่อร้อนอยู่ กินน้ำไหมเนี่ย เด็ดมาทำไม ไม่กินไม่ได้ดมดูดิ นั่งดูนั่งดูตรงนี้ นั่งนั่งดูนั่งดม หอมไหม เดี๋ยวให้พ่อถ่ายรูปก่อนนะ จับเบาๆลูกจับเบาๆหันหน้ามา จับมาหันหน้ามา สวย แม่ซีหรือเปล่า แม่ซี